ครับแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ Simple Sim Racing นะครับแล้วก็ Rigid นะฮะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของเลยวันนี้เนี่ยใครที่เรียกได้ว่าอยากรู้เรื่องเรียกว่าตัวที่เป็น simulator ขับรถเนี่ยวันนี้เรามีข้อมูลให้แล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอยากจะเหมือนกับสอบถามนิดนึงก่อนว่าเหมือนกับเฮ้ยถ้าเกิด อยากจะเหมือนกับมี simulator ที่บ้านเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยยังไงบ้างครับผม
เริ่มต้นเอาอย่างนี้ก่อนครับถ้าวิธีที่ง่ายที่สุดเลยเรามีเครื่องเล่นเกมอะไรอยู่ก่อน
ครับ อืม อ่า
เช่นแบบเอ้ยเรามี PlayStation
PlayStation
มี Xbox
ครับผม
ครับแล้วก็จะข้ามไปเป็น PC
โอเค
ครับ PlayStation กับ Xbox ก็ถือว่าเป็นคอนโซลเครื่องคอนโซลที่เราเล่นกับทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับกับ PC ที่ส่วนใหญ่เราจะเล่นกับมอนิเตอร์คอมแล้วก็ความแตกต่างก็คือตัวเกมแล้วก็อุปกรณ์ที่มัน
ครับ อ่าฮะ ครับผม อือฮึอือฮึ โอเค อ่า
support ระหว่างแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันต่างกัน
โอเค ตัวไหนที่มันเสมือนจริงมากที่สุดเหมือนเหมือนมากที่สุด
ถ้าอย่างเสมือนจริงมากที่สุดอะผมจะแนะนำเป็นคอมพิวเตอร์ครับ PC ก็คืออย่างนักแข่งหลายๆท่านในไทยนะครับก็ใช้
ครับผม
PC เป็นหลักในการไว้ฝึกซ้อมครับรวมถึงไว้ดูลายสนามหรือว่าเวลาแบบฝึกซ้อมไม่ต้องไปถึงสนามอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูจากที่บ้านแล้วก็ฝึกซ้อมจากรถจริงๆได้เลยครับ
ซ้อมใช่ไหม ครับ อืม ของทาง Simple Racing นะครับผมกับ Rigid เนี่ย product ของเราเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวลองอธิบายนิดนึงครับ
นะครับ
คืออย่าง Simple Sim อะครับผม
ครับผม
หลักๆเลยก็จะดูแลเรื่องอุปกรณ์
อ่าฮะ
ทุกอย่างเลยครับตั้งแต่พวงมาลัยตัวเบสหรือว่าแป้นเหยียบ
ครับ อือฮึ ครับ
รวมถึงอุปกรณ์อย่างเช่นคอนโซล PlayStation หรือว่า
อ๋อก็คือครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเลยครับ
accessory
Accessory ครบทุกอย่าง
เสริมเช่นเกียร์เบรกมืออะไรพวกนี้ครับ
คือเรียกว่า กำเงินมาอย่างเดียว
ใช่ครับผม
คืออยากได้เกมขับรถแบบเหมือนจริงเนี่ยมาที่นี่เนี่ย เรียกว่าครบจบเลย
ครบจบเลย
ใช่
อ่าฮะ
ครับผมส่วนด้าน Rigid นะครับผมก็
ก็จะเป็นส่วนของตัว cockpit ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างครับมันจะต้องถูกยึดไว้บนโครง
อ่า
cockpit
อ่าครับผม
แล้วทีนี้ไอโครง cockpit ตัวนี้มันก็คือถูกสร้างหรือออกแบบขึ้นมา
อ่าฮะ
เพื่อการเล่นกับอุปกรณ์หรือเกมที่มันมีความสมจริงสูง
ครับ
เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้อย่างตัว wheelbase อย่างเงี้ยมันจะมีแรงบิด ที่ค่อนข้างสูง
อืม อืม
แป้นเหยียบที่ต้องรองรับการเหยียบเบรก
อือฮึ
หรือคลัตช์
ครับ
ที่ต้องใช้แรงเหยียบมากหรือใช้น้ำหนักมากถ้าเกิดโครงสร้างของตัว
ครับผม อือฮึ
cockpit อ่ะมันไม่แข็งแรงหรือว่าแน่นหนามากพออ่ะเราเล่นแล้วก็จะแบบโยกไปโยกมาหรือเหยียบแล้วก็อุ๊ยไถลอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโครงสร้างลักษณะเนี้ยมันถูกสร้างมาเพื่อรองรับ
อ่า อ๋อ ครับผม อ่าฮะ รองรับ simulator โดยเฉพาะ
อุปกรณ์ใช่ครับ
โอเคครับ เพื่อนๆนะหรือผู้ชมเนี่ยที่อยากเหมือนกับมี simulator ที่บ้านเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราให้คุณกายคุณแก๊กแนะนำเลยดีกว่าว่า cockpit ตัวเนี้ยมันเหมือนกับมันมีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบ
ครับอย่างแรกเลยที่เราต้องรู้ก่อนอย่างแรกเลยคือว่าเราจะใช้กับคอนโซลไหน
ครับ อ่า
ใช่ถ้าอย่าง
ซึ่งตรงนี้เป็น
สำหรับ PC ครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับ PC อย่างเดียวระบบเนี่ยครับก็จะเขาเรียกว่าระบบ
เป็น PC
Direct Drive ครับผม
อ่า
จะเป็นตัวมอเตอร์ตรงจากเครื่องแรงบิดตัวนี้จะอยู่ที่9นิวตันครับ
ครับ อือฮึ
ใช่แล้วก็เราสามารถเลือก option พวงมาลัยได้
อันนี้นี่ต้องดูพวงมาลัยนี่เหมือนกับถ้าเกิดใครดูแข่งฟอร์มูล่าวันนี่คือเหมือนเลยนะคล้ายๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนพวงมาลัยได้จะเป็นถ้าเราไม่ได้ขับรถ
อือฮึ
Formula เราอยากขับรถ
ครับ
GT อย่างเงี้ยมันก็จะมีพวงมาลัยกลมพวงมาลัย D shape อะไรให้เราเลือกเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้
อ่า โอเคอันนี้คือสามารถเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยนรูปแบบพวงมาลัยได้อ่ะเปลี่ยนตามรถ
ใช่ ใช่ครับเปลี่ยนตามรถที่เราเลือกขับในเกมเลยใช่
อ่าและเนี่ยเราเห็นพวงมาลัยไปแล้วก็คือเหมือนฟอร์มูล่าวันเลยแล้วตัวต่อไปฮะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ตัวต่อไปเขาเรียกว่าตัว base ครับผมตัว base เนี่ยครับก็จะมี
ครับผม
3-4 แบบหลักๆอย่างถ้ารุ่นเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะเรียกว่าระบบเฟืองครับ
อ่าฮะ ครับผม
ใช้ระบบเฟืองในการขับใช่มันก็จะมีแรงทดที่เยอะพอสมควรทำให้
อ่าฮะ
รับรู้อาการรถได้ไม่เยอะมากต่อมาก็จะเป็นระบบสายพานครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะมีความละเอียดขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ครับ
ต่อขึ้นมาก็จะเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบ direct drive ก็คือเป็นระบบ
ครับ
มอเตอร์ขับตรงเลยครับกับพวงมาลัยก็จะทำให้รู้สึกถึงพื้นผิวถนนที่มากขึ้น
ครับ
รวมถึงแบบว่าอาการรถที่มากขึ้นครับใช่ครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ
หลังจากเหมือนกับมี base มีพวงมาลัยแล้ว steering wheel แล้วด้านล่างเป็นอะไรเอ่ยแท่นเหยียบเรียกว่าภาษาอังกฤษเป็นอะไรครับ
อ่าจะเป็นแป้นเหยียบเป็น pedal ครับ
Pedals ครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบ
pedals
load cell pedal ครับ
อ่าฮะตัวนี้เหมือนกับโอ้โหเหมือนกับมันออกแนวแบบ racing มากๆเลย
ใช่ครับ
ใช่
มันเป็นใช้ระบบอะไรครับเป็นเซ็นเซอร์หรือเป็นอะไรครับ
ใช้ระบบเซ็นเซอร์ในการตรวจจับน้ำหนักที่เราเหยียบเบรกลงไปครับใช่ก็จะมีความแม่นยำสูง
อือฮึ อ่าฮะ
อย่างเวลานักแข่งเนี้ยครับต้องการใช้ซ้อม
ครับผม
เวลาเบรกเราอยากให้รู้น้ำหนักที่พอดีแล้วเบรกได้ดีที่สุดโดยที่ล้อไม่ล็อก
อ่าฮะ
ใช่เพราะอย่างรถแข่งเนี่ยจะไม่มีระบบ ABS หรือว่าระบบช่วยเบรกเหมือนรถบ้านทั่วไป
อ่า โอเค
พวกนี้ก็จะมาไว้ฝึกน้ำหนักเบรกให้เบรกยังไงให้ลึกที่สุดแล้วก็ไม่หลุดโค้ง
คือตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเนี่ยมันจะรู้เลยว่ารถตัวนี้เนี่ยแรงเบรกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับระบบฟิสิกส์ จากตัวเกมตัวเครื่องเนี่ยก็จะคำนวณมาอย่างตรงหมดทุกรุ่นตามรถที่เป็นรถจริงๆเลยครับผม
อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เราคุยอันนี้มันน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น
ชุดขับครับผม
ชุดขับใช่ไหมอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
Rigid
ครับผม
ตัวนี้ยังไงครับ
ด้วยความตั้งใจแรกก็จะให้สร้างจะสร้าง
ครับผม
cockpit ที่เหมาะสำหรับการเล่น ตัว Racing Simulator เนี่ยได้มีความสนุกได้อรรถรส
เหมือนจริงมากที่สุดใช่ครับ
ใช่เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ครับมันต้องใช้ Cockpit ที่สามารถรองรับแรงบิดของมอเตอร์สูงๆ
อ่า
หรือว่าแรงเหยียบของแป้นพวกนี้ได้อย่างเต็มที่
อ่าฮะ
ถ้าเกิดตัวโครงไม่แข็งแรงครับเวลาเราเล่นมันก็แบบเหยียบไปแล้วก็ถลายพวงมาลัยสั่นไปสั่นมายึดกับโต๊ะ
อ่า
ใช่ครับ
หรือว่าบางทียึดกับตัว cockpit ที่ความแข็งแรงอาจจะไม่เพียงพอ
อ่าฮะ
ครับคือถ้าเกิดเราเล่นเริ่มต้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้พวกนั้นได้แต่ถ้าเกิดแบบต้องใช้
อ่า อยากให้มันเสมือนจริงอ่ะ
เริ่มจริงจังใช่แล้ว
จริงจังครับ
อ่า
เป็นคนจริงจังแล้ว
ต้องมีตัว Rigid เข้ามาช่วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องจุดยึดหรือว่าแรงบิดของมอเตอร์ที่แบบส่งมาที่เราแล้วทุกอย่างก็จะยังนิ่งเหมือนเราขับรถจริงๆอยู่
อ่าฮะ ครับผม
ครับแล้วก็มันก็จะมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆเช่นพวกแบบการยึดจอมอนิเตอร์หรือว่าแท่นวางเกียร์อะไร
ใช่ครับ
อ่าฮะ
พวกนี้เสริมเข้ามาครับ
ครับผม เดี๋ยวคุณกายลองเล่นให้ดูหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับได้ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เหมือนกับถามคำถามคุณกายแล้วกัน
ได้ครับ
คุณกายตอนนี้เราอยู่เกมชื่อว่าเกม
เกม iRacing ครับเราอยู่ในรถ Formula 4ครับผม
เหมือนจริงมากนะอันนี้มีเหมือนกับมีคนมาโบกว่าออกจากพิษเข้าพิษเลย
ใช่ครับ
ใช่
นะ
ใช่เลยครับผมอย่างแรกเลยเราก็เข้าเหมือนรถจริงๆเลยครับเราก็ต้องเปิดระบบ starter รถก่อนครับเหมือนสตาร์ทรถปกติเลยครับ
อ่า
ใช่แต่รถพวกนี้เราต้องเหยียบคลัตช์ด้วยครับคลัตช์ก็จะอยู่ที่มือครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยเราก็จะติดแล้ว
อ่าฮะ
ต่อมาเราก็จะค่อยๆออกตัวได้เลยครับผม
อ่า และอันนี้มันก็มีเหมือนกับลายเหมือนกับมีตัวช่วยด้วยเนาะ
ใช่ครับเป็น Racing Line ช่วย
ใช่ ครับ
ครับผม
ไกด์เรา
ดูว่าเข้าตรงไหน
ใช่
อย่างจะมีสีแดงๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะรู้ว่าจุดเบรกเราต้องเบรก
เบรก
ใช่เป็นจุดเบรก
ตรงไหนครับ ใช่ อย่างเงี้ยอาการ understeer ก็จะออกครับพี่เราเลี้ยวไม่เข้าครับ อย่างเงี้ยครับพอถ้าหมูถ้ารถเราอาการหลุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เสียอาการอันนี้เราหมุนแล้ว
รถก็จะดับเหมือนรถจริงเลยครับผม
อ๋อ
ใช่เราก็ต้องมาสตาร์ทรถใหม่ครับ
อืม ความยากง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ base หรือมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ความยากง่ายจะขึ้นอยู่กับแต่ละเกมเลยครับ
แต่ละเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัว base ที่มีความแตกต่างเนี่ยมันให้ความรู้สึกหรือความแตกต่างยังไงเอ่ย
อย่างตัว base ที่รุ่นสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยครับมันจะให้เรื่องความรายละเอียดของพื้นถนนที่มากขึ้น
ครับ คือเรียกว่าเหยียบอะไรเนี่ยรู้เลย
ความ รู้สึกหมดเลยครับผม
ใช่ครับ แล้วก็แรงบิดที่มากกว่า
ทุก อือฮึ
อ่า
ใช่ครับเรื่องแรงบิดก็จะมากขึ้นครับพวงมาลัยก็จะมีความแข็งขึ้นอาการก็จะมากขึ้นรู้สึกมากขึ้นครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือที่มากขึ้น option ตรงพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับสามารถปรับตั้งค่าได้หมดเลยครับสมมติเดี๋ยวผมลองหลุด track ให้ดูครับว่าอาการรถมันจะเป็นยังไงครับผม
อ่า
หรือว่าการเบรกที่เราเบรกแรงเกินไปเนี่ย รถก็จะล้อล็อกแบบล็อกจริงๆเลยครับเนี่ยครับ รถก็จะล้อล็อกเลยครับ
อ่านี่เห็นเลย
ใช่ครับเลี้ยวไม่เข้าแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวไม่เข้าแล้วเราเบรกเราเรียกว่าเบรกลึกไป
ใช่ครับเราเบรกลึกไป
เบรกลึกไปมันล็อกหมดเลย
ล็อกหมดเลยครับผม เนี่ยครับอาการรถก็จะออกหมดเลยครับที่พวงมาลัยถ้าเราปล่อยพวงมาลัยก็ไม่ได้เลยครับผม
อ๋ออันนี้คือเหมือนจริงเลยนะ
ใช่เราหลุดหญ้าปุ๊บเนี่ยครับอาการก็จะออกหมดเลยครับ
อ่า
นะครับพอถ้าสมมติเราชนปุ๊บ ล้อก็ล้อรถพังจริงๆครับผม
อ่า
ใช่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้เห็นเลยว่าสั่นเลยนะปีกนกน่าจะไปแล้ว
ใช่ครับเลี้ยวเราก็เลี้ยวไม่เข้าแล้วครับนะครับ
นี่ธงเหลืองขึ้นแล้วฮะ
ใช่เราเลี้ย
Hit for repair
วไม่เข้าแล้วรถเราแบบ
ของจริงนี่ก็เรียบร้อยครับอันนี้เหลือ3ล้อแล้ว
ใช่อย่างนี้ก็คือ เรียบร้อยครับผม
<laughs> อันนี้ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้คุณกายเล่นให้เราดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นใช่ไหมตัวนั้น
ใช่ครับ
ตัวนี้มันต่างกันยังไง
อย่างหลักๆเลยอะครับผมอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นมีความ full cockpit ขึ้นจาก 1 จอเราก็จะเปลี่ยนเป็น3จอ
อ่าฮะ ครับผม
เราจะเห็นจอด้านข้างที่มากขึ้นครับ
อ่า
เวลาเราแข่งจริงๆเนี่ยเราก็จะได้บางลายถูกหรือว่าเราจะได้ไม่ชนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
ใช่และอย่างต่อมาก็คือเรื่องอย่างคันเนี้ยจะมีเรื่องระบบเกียร์เพราะว่าเป็นรถ GT car แล้วครับ
อ่า
ใช่ก็จะมีเรื่องระบบเกียร์ที่เป็น manual ต้องเหยียบคลัตช์เข้าทุกเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็รวมถึงสาย drift ก็จะมีเบรกมือครับคันนี้
อ่า อันนี้ใครที่เป็นสาย drift ก็คือ drift ได้เลย
ใช่ครับสามารถ drift ได้เหมือนจริงเลยครับผมอาการรถก็จะออกเหมือนจริงเลยครับ
อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยเหมือนกับความแตกต่างก็คือตัว base มั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นจะชื่อว่าแบรนด์ Fanatec ครับรุ่น Podium F1 ครับก็จะมีความ
ครับผม อ่า
เขาเรียกว่าแรงบิดที่มากขึ้นจากเดิมตัวนู้นอ่ะ9นิวตัน
อ่า
ตัวนี้จะ20นิวตันเลยครับ
20 นิวตันโอ้โหตัวนี้ก็เหมือนกับครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับจะแรงกว่าเท่านึงเลยครับก็จะแข็งมากครับ
แรงกว่าเท่าหนึ่งคือ แข็งก็คืออันนี้เหมือนกับใครที่เหมือนกับอยากจะซ้อมไว้สำหรับการแข่งขันจริง
ใช่ครับหรือว่าแบบต้องการแบบ ชอบพลังอะไรเงี้ยต้องแบบพวงมาลัยแข็งๆ
ๆอ่า เหมือนจริงเลย
ได้ feeling ใช่ครับต้องตัวนี้เลยครับ และอย่าง เบรกตัวเนี้ยครับจะเป็นตัวท็อปเขาเรียกว่า Pedal V3 รุ่น Invert ครับ
ครับผม
มันก็จะมีระบบABS เพราะว่าพอเป็น GT car เนี่ยอาจจะมีระบบเรื่อง ABS
อ่าช่วยเข้ามา
ใช่ครับแล้วก็เวลาเราเบรกเนี่ยครับถ้าเราเบรก
ครับผม
จนถึงที่ ABS ทำงานนะครับอย่างตัวเบรกเนี้ยก็จะมีระบบช่วยสั่นให้เรารู้ว่า
ABS ทำงานแล้ว
ABS ทำงานแล้วใช่ครับ มันก็จะยิ่งเหมือนจริงขึ้นไปครับผม
อ่าฮะ
เรื่องตัวเครื่องเนี่ยมีแรงบิดที่มากขึ้น เราก็ต้องทำการเรียกว่ายึดด้านข้างครับผมเพื่อให้มันเขาเรียกว่าแข็งแรงมากกว่าเดิมครับตัว
อ่าฮะ
cockpit
ครับผม
ใช่อย่างดูอย่างแรงบิด 20 นิวตันนี่ถือว่าสูงมากครับไม่มีการสั่นไม่มีอะไรเลยครับผม ใช่ครับ
สนามดังๆนี่มีครบเลยใช่ไหมฮะ
มีทั่วโลกเลยครับผมสนามก็สามารถดาวน์โหลดมาได้ทั่วโลกเลยมีเป็นหลายร้อยสนามเลยครับ
อ่า อย่างในเมืองไทยมีก็มีเหมือนกัน
มีสนามช้างด้วยครับในเมืองไทย
บุรีรัมย์เนาะ
ใช่แล้วก็
ครับผม
อย่างรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถดาวน์โหลดรถได้หมดเลยครับ
อ่า
เป็น license ตรงทุกอย่างเลยครับผมอย่างตัวเนี้ยก็จะมีอัปเกรดตัวด้านพวงมาลัยครับพี่ก็จะมีเรื่องleft
ครับ
right
อ่า
แล้วก็รวมถึงเรื่องการบอก
อันนี้บอกทุกอย่างเลยบอกความเร็ว
ความเร็วใช่บอกความเร็ว
ใช่ครับอันนี้ก็อยู่เกียร์ครับเราอยู่เกียร์หก
บอกได้ยัน
ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ 224 225อันนี้บอกหมดแล้วก็มีต
ใช่ครับ จับัเวลา
วไฟตัวจับเวลานะมีตัวไฟบอกว่าเกียร์เนี่ยเรารอบอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
รวมถึงสามารถดูลมยางรถได้ด้วยครับอันนี้
ลมยางด้วย
ใช่ครับ
ด้วยพวงมาลัยอันนี้
ด้วยพวงมาลัยอันนี้เลยครับสามารถเช็คลมยาง
อ่ะแล้วอันนี้ cockpit เราจะไปเติมลมที่ไหนฮะอ๋อไม่มีนะ
<laughs> ใช่ไว้อย่างถ้าเกิดแบบว่านักแข่ง e-sport เนี่ยเรื่องลมยางเรื่องสภาพอากาศอะมีผลค่อนข้างมากครับ
อ่า เฮ้ย มันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอเกมตัวนี้คือก่อนจะเหมือนกับ
ใช่ครับ
set up เนี่ย
ใช่ครับ
ก็นักแข่ง e-sport เนี่ยคือเขาต้องดูลมยางด้วย
ใช่ดูลมยางดูว่าสภาพอากาศวันเนี้ยลมแรงไหม
อ่า
คือสมมุติถ้าเป็นรถฟอร์มูล่าขับในความเร็วที่300กว่าเนี่ยเรื่องลมมีผลครับผม
ครับ โอ
ใช่ครับอุณห้ภูมิยางเลยครับมีผมหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่
หรือว่าการที่แบบว่าเราขับเนี่ยสมมุติเป็น endurance นะครับเราก็ต้องมีการเปลี่ยนยางครับ
ครับผม อ่าฮะ
ใช่แล้วก็อย่างเงี้ยต้องเข้า pit เหมือนจริงทุกอย่างเลยครับผมแต่แค่มาอยู่ในระบบ simulator ครับผม
อยู่ใน โอ้โห อันนี้ใครที่เหมือนกับชอบนะอยากเหมือนกับขับรถแข่งมีความฝันอยากจะเป็นนักแข่งรถเนี่ย
ใช่ครับ
คืออันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยยังไงประหยัดกว่าแน่นอน
ใช่แล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนครับผม
เพราะว่าอยากขับรถอะไรมีให้ขับหมด
มีให้ขอบทุกคันแล้วพวกนี้เขาอ้างอิงจากฟิสิกส์จริงเลยครับ
อ่า
ว่ารถเวลาเลี้ยวไม่เข้าในความเร็วเท่าไหร่
อาการของรถ character ของรถพวกนี้ครับใช่
อ่า คำถามที่ทุกคนอยากรู้แล้วกันผมว่าราคาสำหรับตัว Simulator เนี่ยเริ่มต้นตัวแรกก่อนนะตัวที่เริ่มต้นเนี่ย ราคายังไงบ้าง
ครับอย่างชุดเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับหลายคนอาจจะมองว่าหูมันน่าจะแพงมากเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่อย่างปัจจุบันอย่างเงี้ยได้มีหลายบริษัทได้มีการลดราคาลงมาเพื่อให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ
อ่าฮะ ครับผม
อย่างชุดเริ่มต้นของเราเนี่ยตัวอย่างฟอร์มูล่าอย่างเงี้ยเริ่มต้นที่เพียงหลักหมื่นครับ
อ่าฮะ หลักหมื่นนะ
ไม่ข้ามแสนแน่นอนครับผม
โอ้โหได้ทั้งหมดนะรวม cockpit รวมทุกอย่าง
ใช่
ใช่ครับ
หลักหมื่นตัวนี้
ครับ
แล้วตัวที่เป็นโปรเลยล่ะตัวนี้
ตัวอย่างโปรเนี่ยครับก็จะเริ่มต้นที่หลักแสนครับ
หลักแสน
อาจจะเริ่มที่100,000ถึง300,000 บาท
คือ top สุดๆเลยแบบ
ใช่
ใช่ครับ
ครบทุกฟังก์ชันเหมือนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไม่เกิน300,000 บาท
ใช่ครับอยู่ที่ว่า
ใช่ครับ
option เราสามารถเลือก option customize ทุกอย่างที่เป็นตัวเราเองได้
ครับผม
ใช่ครับรวมถึงการเลือกพวงมาลัย
อ่าฮะ
ที่เราอยากจะได้หรือว่ารวมถึงแบบว่าการ customize cockpit
ครับ
ที่ว่าให้เป็นรูปแบบไหน
รวมถึง ใช่หรือว่า 3 จอแล้วก็
กว้างขนาดไหนอยากได้จอใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีกใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้บางทีไม่หนำใจอันนี้30น่าจะ 27
27 นิ้วครับ
ตัวนี้ 27 นิ้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อยากได้32
อยากได้32หรืออยากต่อทีวี 4K 3จออะไรอย่างเงี้ยครับ
42 เลย อ๋อเอาแบบใหญ่เลยก็ได้50นิ้วทำใหญ่กว่านี้ก็ได้
ไปได้หมดใช่ครับ
ได้หมดครับ
แล้ว ทางนี้ Rigid Customize ให้ได้
ใช่ครับ
อย่างสเปคคอมพิวเตอร์ครับก็ทางเราก็รับจัดครับก็คือ
อ่าฮะ
อย่างลูกค้าบางท่านเนี้ยไม่มีอะไรเลยครับแล้วอยากเล่น
มาเลยตัวกับ
มาได้เลยครับ
เงินสดในบัญชี
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือทางเรารับจัดคอมพิวเตอร์ที่เป็นสเปคเดียวกับ ทางเกมที่พร้อมเล่นเลยครับก็คือสเปคเนี่ยเราจัดมาว่าคุ้มราคาสุดแล้วก็ส่วนระบบคอมที่เหลือเนี้ยครับก็จะจัดอยู่ในตามงบที่ลูกค้าอยากได้
อ่า ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวให้ทางพี่กายและคุณพี่แก๊กเนี่ย ฝากร้านหน่อยนะครับผมใครที่อยากจะติดต่อเนี่ยติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ได้ครับ ได้ครับอย่างของผมร้าน Simple Sim อะครับก็หลักๆเลยก็จะติดต่อทางการ เพจ Facebook ครับก็ชื่อว่า Simple Sim Racing Simulator Thailand ครับผม
ครับผม
ส่วนด้าน Rigid อะครับก็
ครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ครับมีเว็บไซต์ www.rigidsim.com ครับเข้าไปก็จะมีรายละเอียดของตัวสินค้าใช่แล้วก็ช่องทางติดต่อ
ครับผม ครับผม อ่า ก็คือมี ใช่เหมือนกับอยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนนะครับผม
ก็ทักเข้ามาคุยกันได้
custom ได้นะครับผม
หรือว่า ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าร้านที่เราให้ลูกค้าสามารถมาทดลองเล่น
อ่า มาลองก่อน
มาลองก่อนได้ครับ
มาลองก่อน ใช่แนวไหมหรืออยากได้
ครับผม อะไรที่
ประมาณจัดชุดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมาลองกันได้ที่
ดู
CB Avenue เพชรเกษม 81 ครับ
ครับผมเข้ามาไม่ยากเลยก็มาเพชรเกษม81เนาะแล้วก็เข้ามาลองดู feeling ก่อนได้
ครับ
นะครับผมยังไงวันนี้เนี่ย Main Story ต้องขอบคุณมากๆเลยผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นนะครับของผู้ชายอันหนึ่งใครที่เหมือนกับชอบความเร็วชอบรถนะครับอยากเป็นนักแข่งยังไงมาลองที่นี่ได้นะครับผม Simple Racing และ Rigid ครับผมยังไงวันนี้ Main Story ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ